อ๋อสวัสดีครับน้องครับผมสำหรับวันนี้นะครับเราจะมาดูนะครับกับกันดั้มนะครับผมก็คือ SD Gundam EX Standard RX เจ็ดสิบแปด สอง Gundam นะครับผมหุ่นของ อามูโรเรเลยนะครับซึ่งตรงนี้ครับตอนแรกผมก็ไม่คิดหรอกนะว่าผมจะได้ Review มันนะจนกระทั่งผมไปได้ตัวนี้ครับมาพร้อมกับเซตที่มากับตัวคิตตี้นะครับซึ่งเดี๋ยวคิตตี้เป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเรามา Review กันทีหลังเอาเป็นว่าวันนี้ครับเรามาดูก่อนนะครับว่าเจ้า ex standard Gundam เนี่ยที่บางคนก็บอกว่าดีบางคนก็บอกว่าแย่เนี่ยที่สำคัญคือสติ๊กเกอร์เยอะมากนะครับมันจะเป็นยังไงลูกเล่นเนี่ยมันจะสมกับคำล่ำลือไหมนะครับเพราะฉะนั้นแล้วเรามาเริ่ม Review กันเลยดีกว่าครับผมโอเคก่อนอื่นครับในส่วนของตัวเฉพาะกันดั้มนะครับสิ่งที่ให้มาเนี่ยมีสี่อย่างคือ beam rifle ครับ beam saber โล่นะครับแล้วก็แน่นอนตัวกันดั้มนะครับผมโดยที่เราบอกว่าสมคำล่ำลือครับคือสติกเกอร์ค่อนไปทางเยอะจริงๆนะครับแต่แพ้เซโรมารุอยู่คือสติกเกอร์ครับหลักๆคือเลยเนี่ยพวก detail ตามตัวครับตรง body นอกจากสีน้ำเงินแล้วเป็นสติกเกอร์หมดทุกชิ้นเลยนะครับอ่าส่วนขาครับนอกจากสีขาวก็เป็นสติกเกอร์หมดทุกชิ้นเช่นกันส่วนเท้าครับนอกจากสีแดงก็เป็นสติกเกอร์เช่นกันนะครับผมอ่าเพราะงั้นเนี่ย ต้องบอกว่าสติกเกอร์ตามตัวเนี่ยถือว่าเยอะพอสมควรแต่ว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับแต่จุดที่ผมรู้สึกว่า มันโหดจริงๆคือส่วนโล่ครับ ส่วนของโล่เนี่ยอาจจะคิดว่าอ่ามันจะเป็นสีขาวแปะสีดำแปะสีแดงจริงๆแล้วแต่ว่าไม่ใช่ครับโล่ตรงนี้ที่ทุกคนเห็นนะครับส่วนสีขาวคือส่วนของสติกเกอร์ทั้งหมดเลยนะครับผมโล่ทั้งอันเนี่ยเป็นสีแดงที่ติดสติกเกอร์สีขาวแล้วก็สีเหลืองเข้าไปนะครับจนกลายเป็นโล่ของกันดั้มขึ้นมาเพราะฉะนั้นเนี่ยแต่ว่าตรงนี้เนี่ยแปะยากมากๆนะครับผมแบบนี้เนาะ โอเคครับแต่ว่าโดยรวมครับถ้าไม่นับสติกเกอร์นะครับต้องถือว่าทำออกมาได้ดีมากๆเนื่องจากว่าเรามาดูกันในส่วนของรายละเอียดชัดๆนะครับเพราะว่ารายละเอียดของ Gundam EX Standard เนี่ยครับต้องบอกว่าทำออกมาดีมากๆนะครับรายละเอียดตามตัวนี่คือต้องบอกว่าชัดเจนมากชัดเจนกว่า SD สมัยใหม่อีกนะครับแต่ว่านี่คือยอดเยี่ยมมันครับติดอย่างเดียวคือขามันกลวงนะแต่รายละเอียดต่างๆครับ สวยจริงๆรายละเอียดเนี่ยสวยมากนะครับรวมถึงสีที่ให้มาครับคือสีของส่วนสีผ้าสีขาวตรงนี้ครับมันจะเป็นสีขาวที่สะท้อนแสงได้เห็นไหมครับมามันจะวิงวิงนิดนึงเนาะซึ่งส่วนนี้ครับมันทำให้รู้สึกแบบเออมันทำสวยผมไม่รู้นะว่าตัวปกติเป็นแบบนี้ไหมเพราะตัวนี้มากับคิตตี้แต่ถ้าเกิดตัวปกติเป็นสีแบบนี้ด้วยเนี่ยผมคิดว่านี่มันจะเป็นอะไรที่ค่อนข้างยอดเยี่ยมมากๆเลยนะครับอ่าเด็ดจริงๆส่วนเรื่องจุดขยับครับก็ต้องบอกว่าไม่แย่เลยนะครับจุดขยับนี่คือผมเข้าใจแล้วแหละว่าทำไม New Gundam กับ Sazabi เนี่ยถึงออกเป็น ex Standard ไม่ออกเป็น เอส ดี ซี เอส เพราะตัวนี้ครับก็ถือว่าจุดขยับทำดีมากๆเดี๋ยวมาดูกันครับอย่างแรกหัวครับหมุนได้สามร้อยสิบองศานะครับแต่ว่าต้องระวังอย่างหนึ่งคือไม่ให้คางไปขูดกับสติกเกอร์ข้างล่างนะครับผมอ่าแล้วก็แขนครับสามร้อยสิบองศาชึบแบบนี้หันมาข้างหน้าได้เท่านี้หันไปข้างหลังนิดนึงนะครับเอาออกได้แบบนี้นะครับเป็นบอลจอยแล้วก็ขยับข้อศอกได้เก้าสิบองศานะครับผมหมุนมือได้นะครับทั้งมืออ่าแล้วก็หมุนเอวครับสามารถทำได้เช่นกันแต่เอวเป็นยางนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันจะติดมือนิดนึงให้ค่อนข้างระวังด้วยนะครับเวลาดึงขาครับเตะไปข้างหน้านิดนึงเตะไปข้างหลังนิดนึงนะครับเนื่องจากเป็นบอลจอยกลมแบบของ Legend บี บี เนอะ แล้วก็สามารถขยับเท้าลงมาได้แบบนี้นะครับ ซึ่งเท้าเนี่ยผมก็รู้ว่าทำไมถึงขยับเท้าได้แบบนี้นะ แต่ว่าโอเคแหละก็อืมถือว่าเป็นลูกเล่นจุดขยับนะครับ แล้วก็ตรงส่วนที่เป็นไอ้นี่เนี่ยขยับได้เล็กน้อยนะครับผม แต่ไม่เยอะมากจะเห็นแบบนี้เนอะซึ่งถ้าขยับเยอะมันก็จะหลุดออกมานะครับ เพราะงั้นเนี่ยจุดขยับถามว่าดีไหมโอเค จุดขยับครับทำให้หุ่นเนี่ยสามารถตั้งท่าต่างๆ ได้อย่างเต็มที่เลยในส่วนของท่อนบน แต่ว่าท่อนล่างครับกับจุดที่มันหลุดเนี่ยถือว่าหลุดง่ายไปนิดนึงครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางส่วนในหุ่นก็รู้สึกว่าโอเคมันก็แย่ไปนิดนึงแล้วที่หลุดง่าย แล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ผมรู้สึกไม่ค่อยโอเค ก็คือผมเป็นคนที่ชอบตากันดั้มแบบเป็นตาแบบ SD อะครับที่เป็นตาแบบมีลูกกระตาเนี่ยผมไม่ค่อยชอบตาแบบนี้เท่าไหร่แต่เป็น SD นะแต่ว่าโอเคนั่นคือความเห็นส่วนตัวนะแต่ว่าในหลักการแล้วผมถามว่าอันนี้สวยไหมต้องบอกว่าทำออกมาสวยทีเดียวนะครับผมยอดเยี่ยมเลย ส่วนที่นี่อาวุธที่ให้มาครับอย่างแรกคือโล่โล่เนี่ยก็สามารถติดเข้าที่แขนได้เลยชึบ แบบนี้นะครับหรือจะสามารถติดข้างหลังแบบนี้ก็ได้ แต่อย่าใส่แน่นมากนะครับ ถ้าเกิดใส่แน่นมากเนี่ย มันจะดึงออกมายากมากนะครับผมอ่ะใส่โล่แบบนี้ชึบแล้วก็ในส่วนของอาวุธครับ beam rifle ก็สามารถใส่ในมือได้เลยแบบนี้นะครับฟึบเท่านี้ครับ การติดตั้งอาวุธของกันดั้มก็จะเป็นเสร็จสมบูรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ โดยจริงแล้วเนี่ยแต่ว่าในเซตนี้จะขาดอาวุธไปทั้งหมดประมาณ สี่ อย่างนะครับ มี Hyper Bazooka นะครับอ่า Super Napalm อ่า Beam Javelin แล้วก็ Gundam Hammer นะครับ ทั้งหมด สี่ อันที่ขาดไปนะ แต่ก็อืมมันเป็นเรื่องปกตินะครับ เพราะปกติกันดั้มก็ไม่ได้ค่อยใช้ สี่ อันนั้นอยู่แล้ว จะใช้กันแค่อยู่ สาม อย่างคือ Beam Saber โล่แล้วก็ Beam Rifle นะครับผมอ่าแบบนี้ส่วนแน่นอนครับ Beam Saber ก็สามารถถือในมือได้เลยนะครับ แล้วก็สามารถ action ท่าจับ Beam Saber กระโดดฟันชิงแบบตอนเปิดตัวได้ด้วยนะครับ ถ้าอยากทำนะ แต่แน่นอนว่ามันจะไม่เหมือนสักเท่าไหร่นะครับ แต่ถามว่าทำได้ไหมทำได้นะครับ อารมณ์ประมาณนี้เนอะอืมโอเคครับ ซึ่งแน่นอนลูกเล่นต่างๆ เนี่ย มันไม่ได้มีเท่านี้นะครับ เพราะว่า SD Standard เนี่ยที่บันไดใช้โฆษณาคือเป็น SD Gundam ที่มีลูกเล่นในการประกอบร่างอาวุธของตัวเองออกมานะครับผม ซึ่งมาดูกันเลยดีกว่าว่าตัวกันดั้มตัวนี้ครับสามารถประกอบอาวุธเป็นแบบไหนได้บ้างนะครับ อย่างแรกสุดครับตัว Beam Rifle นะครับ ถ้าเกิดเราดึงเขากันดั้มออกมาแบบนี้ แล้วนำมาติดตรงนี้ครับชึบก็จะกลายเป็น Beam Rifle แบบติดตั้งเขาไว้ตรงนี้นะครับ สามารถใช้ยิงได้รุนแรงขึ้นไหมก็น่าจะแรงขึ้นนะครับอ่าแล้วก็อีกส่วนนึงครับเราสามารถนำดาบครับมาติดที่ตรงนี้ได้ชึบเท่านี้ครับก็จะเป็น beam rifle แบบติดตั้งดาบไว้ข้างหน้านะครับผมอ่านี่ก็จะเป็นอาวุธขั้นอัปเกรดมากไปกว่าเดิมนะ สามารถจับ beam rifle ไปฟันเป็นดาบ saber ได้เลยนะครับอ่าอันนี้เนี่ยน่าจะโหดอยู่นะครับอ่าชิ้นส่วนถัดไปครับ ถ้าเกิดเราดึงต้องดึงเขาออกนะครับชึบตรงนี้เนี่ยจะมีเดือยอยู่ใช่ไหมครับ เราสามารถดึงออกครับแล้วนำเดือยตรงนี้ไปติดกับในส่วนของตัวโล่ได้นะครับ และนำโล่มาใส่ที่แขนชึบอันนี้ครับก็จะได้เป็นโล่ที่ติดตั้งระหว่างปืนกับ saber นะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยถามว่ามันจะใช้เป็นยังไงได้มั่ง ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับแต่เป็นว่าถามว่ามันเท่ไหมอืมมันก็เป็นไอเดียที่ cool ดีนะครับ ในการที่คุณสามารถเอาอาวุธหรือ part ต่างๆ มาประกอบร่างเป็นอาวุธใหม่ได้นะครับผม ทีนี้ครับแน่นอนมันจะมีอาวุธสุดยอดอยู่อีกเยอะจริงๆนะครับ คือผมสามารถดึง booster ออกมานะครับชึบแล้วก็นำ booster เนี่ยครับมาติดที่ตรงนี้ ฟึบแบบนี้ครับก็จะกลายเป็นสุดยอดอาวุธของกันดั้มนะครับซึ่งถามว่าถือได้ไหมยังสามารถถือได้อยู่นะครับชิ่งแบบนี้นะครับเป็นอาวุธสุดยอดของกันดั้มแหละที่ เดี๋ยวขอใส่แขนแป๊บหนึ่งนะครับที่โอเคมันอาจจะไม่ได้ล็อกอะไรแน่นหนานะครับแล้วก็แน่นอนว่าใส่ตรงนี้ไม่ได้ต้องถือในมืออย่างเดียวนะครับแค่ว่าอาวุธนี้มันดูทำอะไรได้ผมก็ไม่เข้าใจเหมือนกันว่าทำไมต้องเอา booster มาติดตรงนี้นะและไม่เข้าใจว่าทำไมต้องเอา beam saber มาติดกับปืนไรเฟิลแบบนี้ด้วยนะครับแต่โอเคแหละมันก็เป็นลูกเล่นที่เราไม่ได้เห็นมานานใน SD Gundam เลยครับคือแต่ก่อนอย่างที่เห็นกันครับว่า SD Gundam เนี่ยจะมีลูกเล่นต่างๆของตัวเองเช่นตัว Double O Riser หรือตัว Barbatos เนี่ยครับที่เอาอาวุธมาติดกับยานให้กลายเป็นแบบยานยักษ์ขนาดยานขนาดยักษ์ได้แต่ว่าหลังๆเนี่ยครับพอไม่ไม่ได้ออกเหล่าพวกตัวนั้นเนี่ยเราก็ไม่ได้เห็นนะว่า SD Gundam แต่ละตัวเนี่ยครับเอาอาวุธมาทำอะไรได้ติดตั้งตรงไหนเพิ่มเติมอะไรได้แต่พอเป็นแบบนี้ครับก็รู้สึกว่าอืม มันก็กลับเป็น SD Gundam เก่าๆอะครับที่เล่นสนุกเอาอาวุธนู่นนี่มาติดเพิ่มกลายเป็นอาวุธพิเศษแล้วก็ชิ้นส่วนหลุดง่ายเหมือนเดิมนะครับผมอ่าโอเคครับแต่ว่าอืมก็สำหรับผมส่วนตัวเลยนะก็รู้สึกชักจะติดใจลายนี้แล้วนะครับถ้าเกิดไม่ได้ติดอะไรแล้วก็ไม่ได้รังเกียจสติกเกอร์อันมหาศาลของมันผมก็คิดว่าน่าจะมีตัวอื่นโผล่มานะครับในลาย ex Standard เนอะอ่าโอเคครับได้เลยครับก็คือการ Review ประจำวันนี้ครับกับ Gundam sd ex Standard นะครับผม RX เจ็ดสิบแปด สอง ซึ่งนะครับถ้าเกิดใครชอบวิดีโอนี้เนี่ยก็ช่วยกดไลค์กดแชร์วิดีโอด้วยที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe Channel ส่วนใครมีคอมเมนต์นะครับก็สามารถพิมพ์เข้ามาคุยได้เสมอเลยสำหรับวันนี้ก็ขอไปเพียงเท่านี้แล้วพบกันใหม่คราวหน้าครับ บ๊ายบาย